รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จากรางวัลเทพทองพระราชทานและโล่เกียรติยศในสาขารายการสร้างสรรค์สังคมดีเด่นในปี สองห้าห้าสอง และในปี สองห้าห้าสี่ สองพิธีกรของรายการวันนี้ที่รอคอยได้รับพระราชทานรางวัลระฆังทองรางวัลของผู้ทำคุณงามความดีให้กับสังคมและประเทศชาติจากสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชโดยมีองคมนตรีเป็นผู้มอบโล่รายการวันนี้ที่รอคอยจะขอยืนหยัดเพื่อสานฝันให้บุคคลที่พลัดพรากได้กลับมาพบกันอีกครั้งและมุ่งมั่นช่วยเหลือสังคมในทุกด้านตลอดไป
อยากคิดฮอดบักหลาคิดฮอด เพลงเพลงบักหลาหลาย
ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้ Sorry, it is not possible to reach the number you've dialed at this moment.
ผมรักโปมากครับ
สนับสนุนโดยปูนตรานกอินทรี กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้
สวัสดีครับผมกิติสิงหาปัตย์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะชมพูนุชโรจราสิทธิ์ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการวันนี้ที่รอคอย เราพบกันทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้ค่ะ กับภารกิจการตามหาคนรักที่พลัดพรากจากกันให้กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ
ท่านผู้ชมสามารถติดต่อเข้ามาที่รายการของเราได้นะครับเพื่อตามหาคนรักที่พลัดพรากให้ได้กลับมาพบกันนะครับทั้งทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า หก แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ สาม หรือจะเข้ามาที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เค ที วี บรอดแคสติ้ง ดอท คอม นะครับหรือจะติดต่อเข้ามาทาง Twitter ของรายการก็คือ แอทวันนี้ที่รอคอยนะครับทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณพิงครับ
ค่ะเบื้องหลังในวันนี้นะคะพี่กิติ พี่กิติจำคุณมนทิพย์งามขำได้ไหมเอ่ย
อืมที่มาอยู่ในรายการเรานะ
ใช่
ครับ
ที่ร้อยพวงมาลัยขาย
อืมฮะฮะ
แล้วก็อ่า
นึกออกแล้วครับ
นึกออกแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ส่งข่าวมาให้เราอีกแล้ว
ครับ
ว่าหลังจากที่เราให้เงินไป ห้าพัน บาทตอนนั้น
อืมช่วยเหลือในรายการ
ลำบากมากเราช่วยเหลืออ่าเป็นเงินช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆจากเราปรากฏว่าตอนแรกไปทำปลาเผาขายอยู่ราชบุรีก็ขายดี
ครับ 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 อืม
สักพักหนึ่งเปลี่ยนค่ะปีนี้บอกว่าเปลี่ยนเป็นห่อหมก
ครับ
ตอนนี้พี่กิติให้ทายเขาทำเขาก็เป็นไงบ้าง
ครับ น่าจะดีขึ้นมากนะถ้าเขียนจดหมายมาหาเราแบบนี้
ออกรถแล้วค่ะ
ครับ
มีหลักฐานมาให้เราด้วยว่า
โอ้
จาก ห้าพัน บาทเนี่ยนะคะตอนนี้คุณมนทิพย์ขายห่อหมกห่อหมกปลาช่อน
ครับ อืมนี่นะอ๋อให้ขายดีเลยอย่างนี้
นะ สิบบาทเองนะแต่ว่านี่ดูน่ากินเชียวค่ะ
ครับ
นี่คือรถออกรถแม
เอาไปใช้เอาไปใช้ใน่การทำมาหากิน
<laughs> เขาต้องเดินทางอะค่ะทุกวันนี้นี่ความเป็นอยู่ดีมากก็เลยมาโชว์เรา
อ่า ก็ถือว่า ก็แสดงความยินดีด้วยนะฮะ
ก็น่าชื่นชมนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมที่กำลังท้อแท้กับชีวิตชะตาชีวิตเนี่ย ขอให้ขยันและอดทนนะคะสู้ชีวิตแล้วก็ดูคุณมนทิพย์เป็นตัวอย่างแล้วสักวันนะคะถ้าคุณขยันและอดทนเนี่ยคุณก็จะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ครับก็ถือว่าสร้างตัวมาจากสองมือนะคุณพิงครับ
ใช่
เพราะว่าก็มาออกรายการตอนนั้นเราคิดว่าก็เดือดร้อนก็ให้ตังไป
ค่ะ ค่ะ
ห้าพัน เท่านั้นเองแต่ว่าคน
เอาไปต่อยอด
เอาไปต่อยอดแล้วขยันทำมาหากิน
ปีกว่าๆเองนะพี่กิติ
ครับ
จากวันนั้นถึงวันนี้
คือถ้าขยันแล้วมองดูลู่ทางมันก็จะพอมีทางไปทั้งนั้นแหละนะครับ
ใช่
จริงๆทีมงานวันนี้ที่รอคอยของเราก็ถือว่าขยันแล้วสู้อดทนไม่แพ้ใครคุณพิงครับ
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เราจะช่วยคุณวรพันธ์จันทร์วิทิตนะครับตามหาคุณแม่ซึ่งเป็นนักมวยหญิงนะครับนี่ฟังแค่ชื่อนี้ก็น่าสนใจนะครับคุณแม่เป็นนักมวยหญิงเจ้าของฉายาว่าส่องแสงสออมรรัตน์
ฉายาอะไรเอ่ย โอ้
ถ้าเป็นแฟนมวยแล้วอยู่ย่านๆนั้นเนี่ยคงจะเคยได้ยินชื่อนี้นะครับ ซึ่ง ถือว่าชกร้อยครั้งนะคุณพิงครับชนะเก้าสิบแปดแพ้ไปสองครั้งเท่านั้นเองนะฮะ
ค่ะ โอ้โหเก่งมากเลยแพ้ไปสองครั้งเอง
ต้องการให้กลับมาหาลูกชาย
ค่ะ
นะฮะก็เพราะว่าลูกชายคิดถึงมาโดยตลอดนะครับผมพูดถึงผู้หญิงเป็นนักมวยก็น่าสนใจใช่ไหมครับช่วงนี้เราไปรู้จักกับชีวิตของคุณวรพันธ์จันทร์วิทิตนะฮะ ลูกชายที่กำพร้าแม่มาตั้งแต่ห้าเดือนนะครับซึ่งต้องการตามหาแม่ในวันนี้หลังจากที่พบเรื่องราวนี้แล้วช่วงหน้ากลับมาคุยกับเขาครับ
ค่ะ ค่ะสักครู่ค่ะ
วรพันธ์จันทร์วิทิตวัย สามสิบสาม ปี ต้องการตามหาแม่ที่ชื่อจิริยานาคเกลื่อน แม่ที่ทอดทิ้งเขาไป ตั้งแต่เขาอายุได้เพียงห้าเดือน จากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นเวลา สามสิบสอง ปีแล้ว ที่แม่ไม่เคยกลับมาหาเขาอีกเลย แม้แม่จะทอดทิ้งและไม่เคยทำหน้าที่ของแม่ แต่สำหรับวรพันธ์ ลูกชายที่มีแม่อยู่ในหัวใจเสมอคนนี้ เขาได้ออกติดตามหาแม่ โดยไปที่บ้านเกิดของแม่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้พบกับญาติของแม่ และนอกจากนี้ยังมีโอกาสได้พบน้องต่างบิดา แต่ทั้งหมดก็ไม่รู้ที่อยู่ของแม่เช่นกัน วันนี้คุณวรพันธ์รู้ดีว่าความหวังที่จะมีโอกาสได้พบหน้าแม่อาจดูเลือนราง เพราะไม่มีใครสามารถบอกที่อยู่ของแม่ได้ เขาจึงอยากฝากคำพูดผ่านรายการวันนี้ที่รอคอย ไปถึงแม่ว่า ลูกคนนี้ยังคิดถึงแม่อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาของโครงการเติมน้ำใจให้ชีวิตกับ Summit Corporation นะคะ วันนี้โครงการนี้จะออกไปช่วยเหลือใครที่ไหนเราไปติดตามชมกันค่ะ
หลังจากที่คุณณัฐพลจุลางกูลกรรมการบริหารบริษัท Summit Corporation ได้ริเริ่มโครงการเติมน้ำใจให้ชีวิตกับ Summit Corporation มานานกว่าหนึ่งปีและยังคงเดินหน้าช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่องทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นเด็กด้อยโอกาสคนชราผู้ไร้ที่พึ่งและสัตว์ต่างๆที่เดือดร้อนและต้องการความช่วยเหลือผลแห่งความมุ่งมั่นตั้งใจจากการช่วยเหลือสังคมที่ผ่านมาทำให้คุณณัฐพลได้รับเลือกเป็นบุคคลคุณภาพแห่งปี สองพันสิบเอ็ด สาขาธุรกิจบริการเฉพาะกิจจากสภาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยโดยเข้ารับโล่เกียรติยศจากพระท่านพลเอกพิจิตร กุลวานิชองคมนตรีที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
รู้สึกยังไงคะตอนนี้
ดีใจแล้วก็ประทับใจมากนะครับ เพราะว่าไม่นึกไม่ฝันที่จะได้มาสังคม มองเห็นการที่เราทำความดีเพื่อสังคมภูมิใจมากที่ในในที่สุดเราก็ได้รางวัลที่มีเกียรติยศนี้ขึ้นมา
ขอให้ผลแห่งความตั้งใจในการทำความดีอย่างสม่ำเสมอตลอดมาส่งผลให้คุณณัฐพลจงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปสนับสนุนโดยผงปรุงรสรสดี ปตท.
วันนี้เป็นวันที่เราต้องตามหาคุณแม่ซึ่งเป็นอดีตนักมวยหญิงนะครับ มาให้ลูกชายที่ยังคงรักและคิดถึงแม่ตลอดเวลากว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมาครับคุณพิงครับ
ค่ะใช่ค่ะลูกชายคนนี้นะคะเคยออกไปตามหาแม่แล้วด้วยตัวเองครั้งหนึ่งแต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือแค่รูปถ่ายแค่นั้นเอง
ครับ อืม
วันนี้เขาก็เลยฝากความหวังไว้กับรายการของเรานะคะตอนนี้เขามานั่งอยู่กับเราแล้วขอต้อนรับคุณวรพันธ์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณวรพันธ์นะครับ
ใช่ครับ
คุณวรพันธ์แต่งกายชุดทำงานมาเลย
ครับ
ทำงานที่ไหนครับตอนนี้
อยู่ที่อยุธยาครับ
อยุธยานะทำมากี่ปีแล้วครับ
ครับ สองปีแล้วครับ
สองปีตอนนี้มีครอบครัวแล้วแต่ว่ายังขาดคุณแม่อยู่คนหนึ่ง
ครับ ครับครับ
ใช่ไหมคะ
ยังไงก็
ใช่ครับ
คิดถึงอยู่
รู้สึกชีวิตมันยังไม่สมบูรณ์
ครับ ครับ
ขอย้อนกลับไปนะคะโตมาเนี่ยพอคุณแม่จากไปสาเหตุของการพลัดพราก
ตอนนั้นก็ยังเล็กอยู่ผมยังไม่รู้ใช่ครับตอนนั้น
ที่ ไม่ไม่ทราบ รู้แต่ว่าคุณแม่จากไปแหละ
ใช่ครับ
แล้วโตมาเนี่ยคุณพ่อเลี้ยงมาก่อนไหมคะ
คุ เอ่อ คุณ คุณย่า
คุณย่าเลี้ยง
ครับส่วนมากผม
คุณพ่อคุณพ่อ
ก็คอยมาดูแลบ้าง อะไรอย่างงี้ใช่ใช่ครับ
มาบ้างใช่ไหมคะ
คุณพ่อตอนนี้มีครอบครัวใหม่ไหม
มี มีครับ
มีใหม่คุณแม่เนี่ยช่วงที่เล่าให้ทีมงานของเราฟังที่ที่ลงไปที่พื้นที่เมื่อสักครู่นี้บอกว่าคุณแม่เนี่ย จริงๆช่วงหนึ่งจะไปจะไปต่อยมวยญี่ปุ่นพอดีแต่ว่าก็ท้องอยู่ก็เลยไม่ได้ไปแล้วพอคลอดเลี้ยงมาสักสี่ห้าเดือนก็ไปคือนอกจากเรื่องอาจจะมีปัญหาเรื่อง
ครับ
ขัดแย้งกับคุณพ่อหรือเปล่าไม่แน่ใจเรื่องต่อยมวยและมีเรื่องอื่น
ได้ยินว่า พอดีว่าพ่ออยู่ในช่วงบวช
อืม
คุณพ่อไปบวชพอดี
ค่ะ
ไปบวชพอดี
ครับ หนึ่งพรรษาแล้วคุณย่าก็บอกว่า
ครับ
เอ่อ รอได้ไหม อะไรเงี้ย
อืม
อืม
แต่ช่วงที่พ่อบวช แม่ก็ทิ้งไปแล้ว
ทิ้งไปแล้วโอ้
ใช่
ได้ได้ข่าวว่าคุณคุณคุณแม่กลับไปต่อยมวยอีกไหมหรือกลับไปทำอาชีพอย่างอื่น
ไม่ได้ข่าวเลย
ไม่ได้ข่าวเลย
ใช่
ก็ทราบทราบเรื่องคุณแม่พอสมควร
ฮะฮะ
ครับ
ใช่ไหมคะทราบว่าคุณแม่เป็นคนยังไงนะ
ครับ ก็ทราบว่าเป็นนักมวยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนเป็นคนเก่งเป็นอะไรใช่ไหม
ครับใช่ครับประมาณนั้น
ที่ว่าต่อยร้อยครั้งชนะเก้าสิบแปดแล้วเป็นคนถึงตีนพิมพ์ดีดคือเตะไวมากอันนี้อันนี้ใครเล่าให้ฟังยังไง
อ่าคุณพ่อครับ
คุณพ่ออ๋อคุณแสดงว่าคุณพ่อรู้ดีเลย
คุณพ่อ ตอนที่อ่าคุณแม่รู้ รู้จักกับคุณพ่อคุณพ่อเป็น
ครับ
เป็นผู้ช่วยเทรนเนอร์อยู่ตอนนั้นเป็นนักคุณพ่อก็เป็นนักมวยอยู่ตอน
อ๋อ
ก็สอนสอนกันมาใช่ไหมคะสอนกันมาแล้วพบรัก
นั้นครับ ใช่ครับก็นำวิ่งทุกเช้าอะไรเงี้ย
อืม
ครับแล้วเจอกันที่ค่าย
อ่าพบรักกันในค่าย
อ๋อ
มวยครับ
มวย
ครับครับอืม
อืม
คุณพ่อบอกว่าเป็นนักมวยหญิงคนแรกที่จะไปต่อยที่ญี่ปุ่นด้วยครับ
โอ
โอ้โหเห็นว่าตอนบวชน่ะ
้
กลับไปบ้านแล้วก็ได้ไปได้ลูกมา
ครับก็คือพอดีว่า ผมมีน้องอยู่คนหนึ่งที่ เป็นแม่เดียวกันแต่คนละพ่อเนี่ย
ครับ
คุณพ่อเขาไปพามาเที่ยวตั้งแต่ตอนเล็กๆครับ
อืม
ค่ะ
ไปพามาจากที่อยุธยาที่คุณแม่เคยอยู่ตรงนั้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วเมื่อก่อนตรงนั้นเป็นค่ายมวย เป็นค่ายมวยด้วย
อืม
ครับผม
ก็เป็นค่ายมวยที่คุณแม่เขาไปไปซ้อม
ค่ายมวยลูกภัทระตอนนั้นครับ
ลูกพัทระอ๋อครับ
ไป
ครับ
ก็เลยได้รูปคุณแม่มา
น้องก็ให้มาแล้วก็ น้องบอกว่าคุณแม่แม่เขียนข้างหลังไว้ด้วยว่าก็ว่าแม่ป๊อป เพราะชื่อเล่นผมชื่อป๊อปมา
อืม
อ๋อคุณแม่ป๊อปอ๋อครับ
ค่ะแม่ป๊อปแม่ป๊อป อ่า
แต่แต่น้องก็ไม่ได้บอกใช่ไหมฮะว่าแม่ไปไหน
น้องก็บอกว่า พอดีว่าวันที่ผมไปอ่ะ คุณแม่เพิ่งไปจากบ้านที่เนี้ยได้สามวัน
โอ้คลาดกันแป๊บเดียว
โอ้คลาดกัน
ใช่ครับ
คลาดไปแค่สามวัน
อืม
เพราะว่าผมไม่บอก
เอง แล้วไปไหน ได้บอกไหมคะว่าไปไหนเดินทาง
น้องบอกว่าตอนนั้นเขาบอก น้องบอกว่าคุณแม่ไปอยู่ขอนแก่น
อืม
อยู่แถวอำเภอชนบทอะไร
บอก
ตาม
อย่างเงี้ย
แค่นั้น
ไหมคะตามอีกไหมตามขอนแก่นไหม
แค่ ก็ไม่ได้ตามเพราะตอนนั้นยังยุ่งอยู่ช่วงว่าแจกการ์ดงานบวชอะไรเงี้ยครับ
จะบวชใช่ไหมคะ
อ๋อ
เพราะมีญาติพี่น้องอยู่แถวแถวอยุธยาเยอะ
ครับ
ถามหน่อยทำไมถึงรู้สึกรักและผูกพันกับคุณแม่ขนาดนี้
คำว่าแม่นะ
อืม
ค่ะ
มันมันบอกไม่ถูกครับ
อืม
ค่ะด้วยความรักของลูกชายคนนี้นะคะก็เป็นพลังที่ทำให้ทีมงานของเราลงพื้นที่ค่ะไปติดตามตามหาคุณแม่ของคุณป๊อปนะคะผลของการตามหาจะเป็นอย่างไรไปชมการลงพื้นที่ของทีมงานค่ะ